สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง ตอบแน่บ่ตอบแน่เนาะพี่น้องเนาะ ยายไพรสีกันว่างก็ไปตอบให้เนาะจ้ะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอ่าเตอ่าชุดเต็มนะมั้งพี่น้องสองตัวล่างเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหกเจ็ดแปดเก้าเลขเด่นแอลเด่นเนาะจ้ะข้างล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด หกแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า อ่า แปดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า เก้าห้า และเก้าสอง อันนี้คือแนวทางของแอดละเด่น ข้างล่างอย่างเดียวได้อพี่น้องคะข้าเจ้ามาเก็บขยะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเสียงดังเนาะจ้ะเสียงรถข้าเจ้าดังเนาะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางตำไทยคุณไก่วุฒินันท์เนาะจ้าพี่น้องจ้า บ่แม่นเพิ่นนั่น แก่พ่อสอบ่เนาะพี่น้องเอ้าว่าไปตามสูตรเพิ่นก่อนเนาะจ้าเนาะถ้าใกล้ๆมือคันบ่แม่นกะ หรือว่าผู้ใดมีกลุ่มเพิ่นอยู่หรือว่าอยู่ในกลุ่มเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพแน่เนาะค่ะว่าของแท้หรือของปลอมเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะคุณไก่บอกว่าเด่นบนอยู่ที่ห้าและศูนย์เด่นล่างสามเนาะจ้ะห้าสามศูนย์อ่าสามสอง สามห้า สามแปด อ่า เน้นสุดก็คือสามศูนย์ สามห้าและหาหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ห้าสอง ห้าแปด ศูนย์แปดเป็นตัวรองอันนี้คือแนวทางคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีขั้นเสียงดังขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะข้าเจ้ารถไปเก็บขยะข้าเจ้ามาพอดีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนสองตัวเทิงอาจารย์กฤษณาเนาะพี่น้องเนาะบอกดังๆให้เลยงวดที่แล้วเข้าสามห้าเนาะจ้างวดนี้มาตามต่อเพิ่นบอกว่า เน้นๆหนึ่งสาม สามสาม สามห้าเด่นสามแนวทางบนเนาะค่ะเนาะบนอย่างเดียวแนวทางอาจารย์ต่อกฤษณาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างระยะสั้นแนวทางของเงิน เอ่อ แนวทางของเสี่ยเบียร์พารวยเนาะพี่น้องเนาะ เสี่ยเบียร์พารวยว่าซั่นค่ะพี่น้องคะเสี่ยเบียร์พารวยเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเข่าหนึ่งเนาะจ้ะอันนี้คือหน่วยล่างเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสามสี่หนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องรอให้รถเพิ่นไปก่อนหันเว้าเว้าแข่งเพิ่นแล้วมันเสียงดังเนาะพี่น้องเนาะ เออ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างวังหันหน่วยล่างเนาะพี่น้องงวดนี้เด่นล่างเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเก้า เอ่อศูนย์หนึ่งเก้าอันนี้คือแนวทางเด่นล่างระยะสั้นมาหนึ่งเนาะพี่น้องงวดนี้สามศูนย์หนึ่งตัวใดสีมาล่างพี่สันพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ เป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเจเน็ตเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยล่างแอดเจเน็ตเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้หนึ่ง สิบหน่วยล่างมาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะออกหนึ่งหนึ่งงวดนี้ให้สองว่าสั้นสอง มา เด่นล่างมาได้ทั้งสิบและหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเอาขั้นผู้ใดมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนน่าจะเป็นแนวทางของแอดอ่าอาจารย์แอดตะวันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นน่าจะซื้อแอดตะวันเนาะค่ะเนาะ เออเพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะงวดที่แล้ววันพุธว่าสั้นวันพุธเพิ่นเข้าหาสามเข้าตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเอ่อ วันจันทร์ว่าซั่นดอกเว้ยเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าขึ้นสิบห้าค่ำอ่าแปดสองหนอ่าวันพุธเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่หกห้าหกสองหกหกแปดห้าแปดสองและแปดหก เท่านั้นพี่น้องแนวทางสิบหน่วยข้างเทิงเท่านั้นเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นกะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนเด่นล่างแอดการ์ตูนอันนี้เด่นล่างเด้อพี่น้องล่างแอดการ์ตูนให้รูดเก้าพี่น้องจ้าเด่นเก้ากับศูนย์ให้รูดเก้าเน้นเน้นคือเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดและเก้าแปด ถ้าสองอ่าเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าศูนย์กับศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกและศูนย์แปด เพิ่นเน้นเก้าเนาะพี่น้อง เพิ่นเน้นเก้าเนาะจ้ะ ล่างแอดการ์ตูนถ้าเก้าติดดับกาเหลือศูนย์ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นเพิ่นเน้น เน้นเก้าเนาะจ้ะ กะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทาง แอดการ์ตูนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบน สิบหน่วยบนแนวทางของอัน แอดพี่เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วสิบหน่วยบนสี่กับห้ามาตัวมาหาพี่น้องจ้าออกหาสามเนาะจ้ะงวดนี้สามกับสี่ สามกับสี่มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิงเลขบนเพิ่นบอกว่าเปรมชัยดวงเฮงเนาะค่ะเด่นบนตัวเดียวงวดที่แล้วให้สามกับห้ามาสามกับห้ามาหาสามเลยเนาะพี่น้อง เอ่องวดนี้เพิ่นบอกว่า เด่นเจ็ดพี่น้องมีตัวใดดีพี่น้องคะเอามาใส่เจ็ดได้เลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางของอาจารย์ท่านนี้เขาดีอยู่ได้พี่น้องเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มักจังจวดจาดน้ำเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางร้อยสิบหน่วยว่าสั้นแนวทางเอ่ออาจารย์ท่านนี้เพิ่นชื่อว่าอาจารย์อีหยังน้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้างวดที่แล้วเด่นสองกับสามมาสามเนาะจ้ะงวดนี้เด่นสามกับสี่ว่าสั้นพี่น้องคะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากลางลาวกำลังมาแรงว่าสั่นปักหลักสิบลางบนคู่ขี้ว่าสั่นพี่น้อง งวดที่แล้ว มาหาเนาะจ้ะมาเลขขี้เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เป็นเลขคู่เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สองสี่หกแปดสำหรับแนวทาง อ่าเด่นสิบบนคู่ขี้เนาะค่ะ สิบบนหลักสิบอย่างเดียวได้พี่น้องสิบบนคู่ขี้แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากลางลาวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลาง เด่นล่างพอเจริญศิลป์เนาะค่ะอ่าเลขล่างเพิ่นบอกว่าล่างแลนสองว่าสั่นสงสัยเลขดับยายไพ่เอาบอยู่เนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดสองกับห้าสองตัวเน้นตัวรองอยู่ที่ ศูนย์สองกับแปดสองว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางจากเสียงนกเสียงรถเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายด่วนกทมว่าสั่น เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าล็อกวันพุธสามตัวบนอยู่ที่ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าและห้าเก้าอ่าบนล่างมีเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดเก้า สี่สอง เจ็ดเก้าอ่าห้าเก้าห้าและสองแปดเนาะจ้ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดปาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง หวยราธาเนาะพี่น้องเนาะหวยราธางวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะจ้ะ หลุดเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อจากงวดนี้ว่าเลขเพิ่นสิเดินบ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเด่นอยู่ที่เจ็ดและเก้าโอ้ยเจ็ดกับสองพี่น้องเสียงนกเราแห้งกับไปน้ำนกแล้วค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ สองตัวอยู่ที่สองห้า สองเจ็ด สองเก้าเนาะจ้ะอีกชุดหนึ่งก็คือศูนย์อ่าสองศูนย์ห้าหวยราธาวสันพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า